สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมากันในคลิปนะคะ จักรวาลอยากบอกว่านะคะ จักรวาลอยากบอกว่าอะไรนะคะ คุณน่าจะถูกดึงดูดนะ ให้เข้ามารับฟังนะคะ คลิปนี้นะ ผ่านปกคลิปนะ ชื่อคลิปแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คุณนะคะจะได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ไม่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ ต้องมีสารอะไรบางอย่างสำหรับคุณนะในคลิปนี้นะคะ ก็อ่าอันนี้คือแต้วยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะ แต่ว่าคุณน่าจะถูกดึงดูดจากชื่อคลิปนะคะ เดี๋ยวจะต้องรอเปิดไพ่ก่อน เพราะตอนนี้แต้วยังไม่เห็นไพ่นะคะ นี่แต่ว่าอ่า shuffle ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าทีนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะต้องมี Facebook Fanpage นะคะชื่อว่า Red Lips Telling นะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็มีทุกๆช่องทางเลยนะ TikTok ก็มีนะคะฝากติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะกำลังใจดีๆ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะ ก็ตรงหน้านี้นะคะ shuffle ไพ่ไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราเริ่มเปิดไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับไพ่ที่เต้าใช้นะคะทั้งหมดในคลิปนี้คุณสามารถที่จะดูรายละเอียดที่ด้านใต้คลิปรวมถึงอุปกรณ์ในการทำคลิปของเต้าทั้งหมดด้วยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันนะจักรวาลอยากบอกว่าอะไรนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะอ่าขอเปิดไพ่ อ่า Two of Wands นะคะ ถัดมานะคะ Five of Wands นะคะ ถัดมานะคะ Knight of Wands นะคะ เรามาดูกันว่านะคะจักรวาลมีสารอะไรสำหรับคุณนะคะในตอนนี้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ Page of Wands นะคะเออมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะทุกคนนะ โอเค Three of Swords นะคะ และอีกหนึ่งใบนะคะ Four of Swords นะคะสี่ดาบนะ โอเคนะคะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของไพ่ Oracle ที่ต้องเปิดเพิ่มให้กับคุณนะ ใบแรกเลยโอ้ you've got the power นะ you've got the, the power นะ อีกหนึ่งใบนะ easy does it easy does it นะฮะ แล้วก็นะฮะ elf นะ playfulness นะฮะ playfulness อีกหนึ่งใบนะคะ Willow Spirit flexibility นะคะ ความยืดหยุ่นเนาะ อืม โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ถูกดลจิตดลใจนะต้องใช้คำว่าถูกดลจิตดลใจเนาะให้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะจักรวาลอยากบอกว่านะคะเรามาดูกันนะคะก็ไพ่ที่คุณได้นะ Two of Wands นะคะ Five of Wands นะคะอ่า Nine of Wands นะคะ Page of Wands นะคะแล้วก็ Three of Swords นะคะแล้วก็ Four of Swords นะคะอ่ะโอเค อ่าทีนี้เนี่ยเต้าเปิดไพ่เพิ่มเติมให้กับคุณเนาะเพื่อเช็คพลังงานนะคะของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ว่าพลังงานณปัจจุบันนะคะคุณเป็นอย่างไรแล้วก็คุณกำลังเจอกับเรื่องราวอะไรอยู่นะคะเพื่อ confirm อ่ะเอาเป็นว่า confirm สถานการณ์ของคุณเนาะที่ถูกดลจิตดลใจให้เข้ามาฟังคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะอ่ะไพ่นอกเนาะที่เต้าเปิดให้กับคุณนะเห็น energy พลังงานของคนที่ กำลังจะตัดสินใจนะคะในเรื่องสำคัญบางอย่างนะคะกำลังมี choice มีตัวเลือกเข้ามาในเรื่องบางเรื่องของชีวิตกำลังอยู่ในทางแยกก็ได้ของชีวิตบางอย่างว่าเอ่อจะตัดสินใจอย่างไรจะเลือกทิศทางไหนจะซ้ายหรือจะขวาอะไรแบบนั้นนะคะ อ่าต้องเห็น energy ของในช่วงเวลานี้บางท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้คุณน่าจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเก็บเงินนะเก็บหอมรอมริบการมีเป้าหมายทางด้านการเงินบางอย่างอยู่ประมาณนั้นนะคะหรือว่าค่อนข้างที่จะเก็บตัวหรือว่ารักสันโดษนะคะชอบอยู่สันโดษเอ่ออยู่เงียบๆคนเดียวอารมณ์ประมาณนั้นในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะหรือกำลังหาข้อมูลอะไรบางอย่างกำลังศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างนะแต่ว่าทีนี้ต้องเห็น energy ของความขัดแย้งนะคะกับผู้คนรอบข้างนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นกับบางท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ ความขัดแย้งในที่นี้นะอาจจะหมายถึงว่าขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะหรือว่าขัดแย้งกับครอบครัวก็ได้คนรักก็ได้ใครก็ได้นะคะแต่ว่าเหมือนเห็นไพ่ที่แบบเป็นประเด็นของความขัดแย้งอะไรบางอย่างกับผู้คนรอบข้างนะคะประมาณนั้นนะคะหรือว่าความไม่เข้าใจกันก็ได้หรือว่าผู้คนรอบข้างไม่สนับสนุนคุณในบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่เอออารมณ์ประมาณนั้นที่เรารับรู้นะคะก็เลยอาจจะเป็นผลให้บางท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเก็บตัวหรือว่า ใช้คำว่าอะไรไม่ไม่ค่อยเปิดเผยหรือว่าไม่ค่อยสุงสิงกับใครในช่วงเวลานี้หรือไม่ค่อยเปิดเผยสิ่งที่คุณ plan ไว้ว่าจะทำเป็นการคิดเงียบๆคนเดียวตัดสินใจเงียบๆคนเดียวอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เห็น energy ของบางท่านเนี่ยนะเอ่อคุณกำลังจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ ธุรกิจใหม่อะไรก็ตามที่ใหม่ๆแต่ว่าต้องเห็น energy ที่คนรอบข้างไม่ค่อยสนับสนุนในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเอออารมณ์ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเอ่อเหมือนเหมือนเต้ารับรู้ได้ว่า คุณน่ะกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าเอ้ยควรจะทำต่อดีไหมในเมื่อคนรอบข้างเบรกคนรอบข้างแบบไม่อยากให้ทำหรือว่าคนรอบข้างไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้หรือเราควรจะไปต่อดีอะไรแบบนี้นะคะแต่ต้องเห็น energy ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะทำต่อเออประมาณนั้นนะคะอันนี้คือ energy ที่ต้องเห็นนะในช่วงเวลานี้นะคะถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าตรงกับตัวเองในช่วงเวลานี้นะคุณไปต่อนะอ่าคลิปนี้จะมีสารสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะแต่ว่าถ้าใครฟังแล้ว energy ตรงนี้นะคะไม่ใช่ของคุณเนาะคุณอาจจะฟังต่อก็ได้นะคะแล้วก็มันอาจจะ คุณอาจจะพบว่ามีบางประโยคที่มาเพื่อคุณก็ได้ในคลิปนี้นะ เรื่องราวมันอาจจะไม่ตรงทั้งหมดนะคะ อืม ก็ลองฟังดูก็ได้เนาะนะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เราเห็นอะไรนะในหน้าไพ่ทั้งหมดนะ ที่บอกว่าจักรวาลอยากบอกว่านะคะ อ่า energy ที่เต้าเห็นน่ะ คือมันค่อนข้างคล้ายกับไพ่ที่คุณได้ที่เต้าเปิดเพิ่มให้เนาะ เปิด เปิดให้ข้างนอกอะนะคะ เนี่ยมันขึ้นมาเป็นสองไม้เนาะ ซึ่งอ่าไพ่ข้างนอกคุณก็มันเป็น energy แบบนี้เหมือนกันนะ คุณกำลังอยู่ในระหว่างทางเลือกการเลือกอะไรบางอย่าง หรือการครุ่นคิดหรือการวางแผนอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนจักรวาลเนี่ยอยากบอกว่าคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะ หรือว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทิศทางหรือเส้นทางที่คุณเลือกจะเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะ เหมือนจักรวาลบอกว่าคุณคุณอย่าได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่า อย่าได้เอาเสียงของผู้คนรอบข้างมาเป็นตัวตัดสิน หรือว่าชี้วัดนะว่าคุณเก่งไม่เก่งดีไม่ดีคุณสมควรทำหรือไม่สมควรทำทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากบอกนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ถ้าหากอยากจะทำอะไรเนาะวางแผนนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ ให้ให้มันมีแผนการที่เป็นรูปธรรมชัดเจนในแบบของคุณเนาะนะคะ ไม่ต้องเชื่อคำพูดของคนอื่นมากเออนะคะ อาจจะใช้เป็นแนวทางได้ แต่ถ้าสมมติว่าคำพูดของผู้คนรอบข้างบั่นทอนกำลังใจคุณในการที่อยากจะทำสิ่งนี้ แล้วคุณค้นพบว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากจะทำสิ่งนี้จริงๆ หรือว่าอยากเติบโตในด้านนี้ อยากเลือกงานนี้ อยากทำอันนี้อะไรแบบนี้นะ คุณมุ่งมั่นมาในทิศทางนี้แล้ว คุณศึกษาหาความรู้มาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ก็ขอให้ลงมือทำนะ เหมือนจักรวาลกำลังบอกว่า คุณเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจที่ดีอะนะคะ ถ้าสมมติว่าสิ่งนี้มันเกิดจากแรงบันดาลใจความอยากทำของคุณนะ ไอเดียของคุณนะ สิ่งที่ออกมาจากข้างในของคุณเนาะ ขอให้คุณเริ่มต้นทำได้เลย คุณจะอยู่กับมันได้แบบยาวๆนะคะ แล้วก็จักรวาลบอกว่าในช่วงเวลานี้คุณน่าจะได้ไปเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ หรืออาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้บางอย่างเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อย่างเช่นสมมติถ้าเป็นในงานของคุณนะ เอ่อ ช่วงเวลานี้คุณคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบความรู้ที่คุณมีหรือว่าความชำนาญในงานของคุณมันอาจจะเริ่มถดถอยนะ อาจจะมีใครบางคนนะในช่วงเวลานี้อาจจะมีโอกาสได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะเพื่อพัฒนางานหรือว่าพัฒนาเส้นทางอาชีพของตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งใครบางคนกำลังจะค้นพบนะคะแรงบันดาลใจใหม่ๆในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ มันทำให้เป็นผลให้คุณเนี่ยได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าแบบอยากจะไปลงเรียนเพิ่ม อยากจะไปทำให้มันชัดเจนขึ้น อยากจะไปดูว่าตัวเองชอบสิ่งนี้จริงไหมอะไรแบบนั้นนะคะ จะมีการเริ่มต้นอะไรแบบนี้ แล้วคุณจะ enjoy กับมันมากๆ ในการเรียนรู้สิ่งใหม่อันนี้นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนจักรวาลบอกว่าในประเด็นแต้วจะบอกว่าไพ่มันออกมาเหมือนกันมากไพ่ที่แต้วเปิดเปิดให้คุณข้างนอกเนี่ยมันมีไพ่ที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับความขัดแย้งกับผู้คนรอบข้างซึ่งไพ่จักรวาลอยากบอกว่าก็มีขึ้นมาเหมือนกันเห็นไหมห้าไม้นะคะแล้วก็สามดาบนะคะดังนั้นสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกก็คือบางทีอะค่ะรอบตัวเรามันเราไม่สามารถที่จะควบคุม control อะไรได้อะไรที่อยู่นอกเหนือการควบคุม control ของเราเนาะจักรวาลบอกว่าให้ปล่อยมันไปอย่างเช่นคนสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับเรานะคะเออแบบความคิดเห็นที่เขามีกับเราอะไรแบบนี้นะขอให้ปล่อยไปสุดท้ายแล้วให้ยึดถือที่ใจของตัวคุณเองหรือว่าความคิดของตัวคุณเองนะคนรอบข้างพูดมาโอเคคุณอาจจะเอามาเป็นแนวทางได้นะคะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดอย่าเอามาบั่นทอนกำลังใจของตัวคุณนะคะจักรวาลบอกว่าอาจจะมีคนที่อืมใช้คำว่ายังไงอะ ไม่สมควรที่จะได้อยู่ในชีวิตคุณ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าสามดาบเนี่ยคือ เอ่อต้องเห็น energy ของคนที่ชอบพูด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะบั่นทอนกำลังใจคุณอะคือใช้คำพูด toxic ว่างั้นเถอะนะคะเอ่อคนคนนี้ต้องไม่รู้ว่าเป็นใครแหละนะไพ่ห้าห้าไม้เนี่ยนะก็อย่างที่บอกนะอาจจะหมายถึง คนในครอบครัวก็ได้นะคนรอบตัวหรือเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานใครก็ได้นะคะเออนั่นแหละนะแต่ว่าเห็น energy ของ คำพูดอะค่ะที่มันค่อนข้างที่จะทิ่มแทงใจคุณประมาณนั้นนะจักรวาลบอกว่าเอออย่าได้อย่าได้เก็บมาใส่ใจหรือว่าเอามาเป็นประเด็นถ้าเราแน่วแน่กับเส้นทางที่เรากำลังจะเดินแล้วหรือว่ากำลังจะเลือกแล้วก็ขอให้ยึดตามนั้นแล้วก็วางแผนให้ชัดเจนอะว่าอยากจะทำอะไรนะคะโอกาสดีๆกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ อยู่ในช่วงเวลานี้นะคะดังนั้นก็เลือกให้ดีๆแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองว่าต้องการอะไรอะไรกันแน่ที่เป็น passion ของคุณจริงๆอะไรกันแน่ที่คุณอยากทำนะคะไม่ต้องฟังเสียงคนรอบข้างมากนักอย่าเอามาเป็นประเด็นกับคนที่ทำที่ที่พูดไม่ดีหรือว่าบั่นทอนกำลังใจคุณเนาะนะคะก็ทำไปตามนั้นนะตามที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะให้แบบถึงที่สุดอะเออนะคะประมาณนั้นนะ เอ่อต้องเห็น energy ที่แบบ จักรวาลบอกว่านะคะในในในช่วงนี้นะคะ ท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะคุณอาจจะได้มีโอกาสเดินทางนะระยะใกล้ไกลนะคะเอ่อบางท่านเนี่ยเห็น energy ที่แบบว่ากำลังจะไปศึกษาต่อต่างประเทศด้วยนะคะ เอ่อหรือกำลังกำลังวางแผนเรื่องนี้แนวแนวเนี้ยนะคะ การไปเรียน ในเขาเรียกว่าอะไรนะการไปเรียนในระดับที่สูงขึ้นเออประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้อันนี้อาจจะเป็นประเด็นของบางท่านด้วยที่แบบว่ามีคนไม่เห็นด้วยคนในครอบครัวหรือใครก็ตามหรือแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะคะแล้วอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีอะหรือว่าคุณคุณได้งานใหม่หรือว่าคุณอยากทำโปรเจกต์ใหม่แล้วก็บอกว่าเออคนรอบข้างไม่สนับสนุนแล้วใช้คำพูดอะไรบางอย่างที่บั่นทอนกำลังใจคุณนั่นแหละนะคะแต่ต้องเห็น energy ว่านะคะสุดท้ายแล้วคุณจะได้ทำอะสิ่งนั้นอะเออประมาณนั้นนะคะ คือสุดท้ายแล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรพลังใจคุณอ่ะจะแข็งแกร่งมากกว่าคำพูดของผู้คนรอบข้างนะคะ เออนะคะก็นั่นแหละอย่างที่จักรวาลบอกว่าอย่าเอาคำพูดคนอื่นมาใส่ใจมากนักเนาะนะคะตัวเองอยากทำอะไรมีความสุขอะไรทำสิ่งนั้นนะคะเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราคือชีวิตเราเข้าใจความหมายที่เต้าพูดไหมชีวิตเราคือชีวิตเรานะคะไม่มีใครมาแบบว่า เอ่อ คือไม่มีใครรู้ดีว่าความสุข จริงๆแล้วของเราคืออะไรนอกจากตัวคุณคุณจะรู้ความสุขของตัวคุณเองด้วยตัวของคุณเอง ไม่ไม่ไม่สามารถที่ A จะมาบอกว่าความสุขของเราคืออันนู้นอันนั้นอันนี้ เราคือตัวเราอะเราคือคนที่จะสัมผัสได้เองว่าความสุขของเราแท้จริงคืออะไรนะคะดังนั้นก็ทำไปตามนั้นเนาะนะคะแล้วก็เนี่ย Four of Swords เนี่ยรับรู้ว่า ถ้าหากคุณรู้สึกว่าวุ่นวายเนาะนะคะกับชีวิตในช่วงเวลานี้ผู้คนรอบข้างอะไรก็ตามแต่นะคะพยายามหาเวลาที่จะชาร์จแบตเนาะชาร์จพลังอยู่เงียบๆคนเดียวบ้างนะคะจักรวาลบอกแบบนั้นจะช่วยคุณได้เยอะนะคะและบางทีเวลาที่คุณมีเรื่องปวดหัวหรือว่าไม่เคลียร์กับอะไรบางอย่างกำลังตัดสินใจแล้วก็ยังเลือกไม่ได้อะไรเงี้ยพยายามหาเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวหรือทำสมาธิก็ได้เนาะถ้าคุณเอ่อ เป็นคนนั่งสมาธิอยู่แล้วมันก็จะง่ายนะคะแต่ถ้าคนที่ ไม่เคยนั่งสมาธิเลยจริงๆต้าก็อยากแนะนำให้นั่งสมาธินะบางทีมันจะมีไอเดียอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาหรือว่า ระหว่างที่คุณนั่งสมาธิแล้วจิตนิ่งๆเงียบๆอะค่ะบางทีมันมันอาจจะทำให้คุณเคลียร์เออสภาวะอะไรบางอย่างในใจนะเออประมาณนั้นนะคะ ปลีกวิเวกอยู่คนเดียวบ้างนะคะมันจะช่วยคุณได้บ้างเนาะนะคะไม่มากก็น้อยนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะก็ทีนี้ไพ่สี่ใบที่เหลือเนาะอยากบอกอะไรกับคุณนะคะจะบอกว่า you've got the power เนี่ยไพ่ใบเนี้ย กำลังบอกคุณเลยนะชาวอ่า <laughs> จะบอกว่าชาวกองอ่าชาวคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ You've got the power นะคะคุณมี power นะคะคุณมี power power อยู่ที่ตัวคุณนะนั่นแหละอย่างที่จักรวาลบอกอย่าให้ใครหรือว่าคำพูดของใครใดๆก็ตามมาบั่นทอนกำลังใจหรือความเป็นตัวคุณเพราะพลังงาน พลังเนี่ยในการสร้างสรรค์ชีวิตที่แท้จริงแล้วนะอยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นคนเดียวเท่านั้นเราคือคนที่สร้างชีวิตของเราเองนะไม่ใช่คนอื่นนะคะอืมเนี่ย you've got the power จำคำนี้ไว้เลยนะนะฮะแล้วก็ easy does it นะฮะ uh, stop trying so hard to control everything and all the doors will open for you นะฮะ uh, เขาบอกว่านะก็ให้ทำทุกอย่างเป็นสิ่งที่ง่ายๆอย่าพยายามที่จะควบคุม control ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นแปลว่าจักรวาลเนี่ยจะบอกว่าคุณอาจจะเครียดมากจนเกินไปในช่วงเวลานี้พยายามที่จะจัดการหรือทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแต่ว่าจักรวาลบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่อาจจะควบคุม control ได้นะคะก็ปล่อยให้มันเป็นไปบางทีโอกาสมันจะแฝงตัวมาเนาะในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้คาดคิดบางทีเราไม่ได้กะเกณฑ์มันซะด้วยซ้ำนะคะก็เหมือนกับเนี่ยแหละ สิ่งที่คนอื่นบั่นทอนเราหรืออะไรใดๆก็ตามหลายๆสิ่งเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็จะทำยังไงได้ก็นอกจากปล่อยไป <laughs> เพิกเฉยปล่อยไปนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราอยู่ในที่ของเราเนาะเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใบนี้นะ Elf นะ Playfulness นะคะ ไพ่ใบนี้อยากบอกว่าให้คุณเนี่ยอย่าเครียดกับชีวิตมากนักเนาะสนุกสนานนะคะ สนุกสนานกับชีวิตให้มากขึ้นเนาะจักรวาลอยากบอกแบบนั้น ถ้าไพ่ใบนี้มานั่นแปลว่าคุณเครียดเกินไปในช่วงเวลานี้เอออันนี้ก็ดูเครียดเหมือนกัน easy does it นะคะเออนั่นแหละ ให้คุณแบบหาความสนุกสนานเพิ่มเติมให้กับชีวิตคุณมีงานอดิเรกอะไรที่อยากทำบ้างไหมแต่ว่ามีแหละนะเนี่ยบางคนกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าคุณค้นพบความชอบอะไรใหม่ๆของตัวเองในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะอืมหรือมีไอเดียปิ๊งแวบอะไรผุดขึ้นมาในช่วงนี้แล้วแบบเอ้ยอยากทำจังอยากเรียนจังอะไรเงี้ยเอ้ยอันอันนู้นเป็นยังไงเหมือนมีความสนใจอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นในช่วงนี้เนาะนะคะก็ปล่อยปล่อยปล่อยไปตามนั้นนะเออปล่อยไปตามนั้นนะอยากทำอะไรก็ทำประมาณนั้นที่คุณชอบที่คุณอยากทำนะคะแล้วก็ flexibility เนี่ยเนี่ยไพ่ใบนี้ก็บอกอีกอย่างหนึ่งนั่นแปลว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะพื้นฐานตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งครัดกับชีวิตก็ได้ หรือว่าเป็นคนค่อนข้างเครียดก็ได้พื้นฐานนะหมายถึงว่ามีกฎเกณฑ์อะไรในชีวิตที่ค่อนข้างที่จะเยอะ หรือว่าเป็นคนที่ strict ก็ได้ strict มากๆอ่ะแบบว่าเอ้ยอันนู้นทำได้ อันนี้ทำไม่ได้ หมายถึงว่ามีกฎเกณฑ์ของตัวเองประมาณนั้นนะคะไพ่ flexibility เนี่ยบอกว่าช่วงเวลานี้คุณจำเป็นที่จะต้องยืดหยุ่นกับชีวิตบ้างนะคะ อย่าตึงจนเกินไปชีวิตที่ตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ดีเนาะชีวิตจะไม่ก้าวหน้าไปไหน แต่ว่าขอให้อยู่ตรงกลาง ถ้าสมมติว่าถึงจุดที่แบบมันจะต้องเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนเนาะต้องยืดหยุ่นได้ ถ้าสมมติว่าแผนการที่คุณวางไว้มันไม่เป็นผลหรือว่ามันไม่เกิดผลดี ก็ต้องยอมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงเส้นทางเดินของตัวเองบ้างนะ ดังนั้น flexibility ก็เลยตอบโจทย์เนาะสำหรับหรือว่าเป็นคำตอบให้กับคุณนะคะะที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ